สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้ขับรถเดินทางไปทำธุระนะครับ ก็ผ่านไปตามถนนนะครับ สองข้างทางนี่ก็พบ รถจอดอยู่ข้างทางเป็นจำนวนมากนะครับท่ามกลางฝนตก ไปปล่อยนะครับ ก็เลยสงสัยว่าเขาทำอะไรกัน ก็เลย จอดรถยนต์ลงไปดูนะครับ ทั้งสองฝากฝั่ง ของถนนนะครับ บนสะพานครับ โอ้เห็นคน กำลังยกยอ หรือยกสะดุ้งนะครับ เรียงรายเต็มไปหมดเลยนะครับ ทั้งสองฝากฝั่งนะครับ ได้บ้างไม่ได้บ้างนะครับ ช่วงนี้หน้าฝน ฝนตกเยอะครับ น้ำเปลี่ยนสีแล้วครับ ฝนตก เยอะ ก็ยกอยู่นะครับ ได้หรือเปล่าครับ ก็เรียงรายเต็มไปหมดเลยนะครับ สองฝากฝั่ง ฝนตกนะครับท่ามกลางฝนตกนะครับ ก็จะ นำ สะดุ้งลงไปแช่ในน้ำนะครับ อ่านี่ได้แล้วครับปลาตัวใหญ่นะครับ